สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รัก วันนี้นะคะนางฟ้าเปิดไพ่ไว้แล้วสามใบเรามาอ่านพร้อมกันนะคะใน topic ที่ชื่อเขารักคุณตรงไหนคะ ใบแรกนะคะ เจ็ดเหรียญเขารักคุณเพราะว่าคุณเป็นคนจิตใจดีซื่อสัตย์น่ารักแล้วก็คุณเป็นคนที่ไม่เคยสร้างปัญหาใดๆให้เขาคุณอาจจะเคยขี้งอนขี้น้อยใจใดๆบ้างแต่คุณก็ไม่เคยทำให้เขาถึงขั้นที่แบบว่าปวดหัวกลุ้มใจนะคะเขารักคุณเพราะคุณเป็นคนที่อ่อนโยนเข้ากับครอบครัวเขาได้เขารักคุณเพราะว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีค่ะแล้วก็ดูแลเอาใจใส่เขาดีคุณโรแมนติกสวยเซ็กซี่ตามรูปเลยนะคะเขารักคุณเพราะว่าคุณน่ารักเป็นสเปคของเขานะคะ ใบต่อไปนะคะ The High Priestess เขารักคุณตรงไหน เขารักคุณที่คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งสวยฉลาดแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง เขารักคุณที่คุณแบบว่าพูดจาน่ารักแล้วก็ไม่พูดจาหยาบคายใส่เขา เขารักคุณเพราะว่าเวลาที่เขาต้องการกำลังใจ คุณจะให้กำลังใจแล้วก็ให้ที่เป็นที่ปรึกษาเขาได้นะคะ เขารักคุณเพราะว่าคุณเป็นคนที่ใช่คนที่เขาชอบนะคะ ใบต่อไปนะคะ เขารักคุณตรงไหนเพราะอะไรคะ The Lover เขารักคุณเพราะว่าเขาแน่ชัดชัดเจนแล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่คนที่ชอบแล้วก็เป็นคนที่เขาอยากจะอยู่ด้วยไปทั้งชีวิตแล้วก็เขารักคุณเลือกที่จะจีบคุณเพราะว่าคุณเป็นคนสวยคุณเป็นคนมีเสน่ห์หลายครั้งนะคะที่เขาพยายามเปรียบเทียบกับคุณกับคนในอดีตหรือว่าที่ผ่านมาของเขาเขาไม่รู้ว่าแบบทำไมเขาถึงรักคุณได้ขนาดนี้นะคะเพราะว่า คุณเป็น The Lover The High Priestess ในชีวิตของเขานะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะอยู่ในลัคนาราศีนะคะ ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ บางครั้งนะคะ คนคนนี้นะคะ เวลาที่ห่างไกลจากคุณไม่ได้อยู่ใกล้คุณ เขาอยากจะบอกว่าเขาคิดถึงคุณแล้วก็รักคุณมากๆค่ะ คุณเป็นคนที่ใช่ เป็นสเปคที่ผ่านมาไม่ว่าเขาจะเจออะไรมา แต่เขาอยากจะบอกว่าตอนนี้เขาเลือกคุณแล้ว ชัดเจนกับคุณ เพราะว่าคุณสวยน่ารักจิตใจดี โอบอ้อมอารีมีเสน่ห์เข้ากับครอบครัวเขาได้ แล้วก็รู้ไปหมดว่าเขาต้องการอะไรชอบอะไร คุณเป็นคนที่รู้จุดด้อยจุดดีของเขาทั้งหมดนะคะ ที่สำคัญเขาอยากจะดูแล support คุณเท่าที่คนคนหนึ่งจะมอบ แล้วก็หยิบยื่นสิ่งดีๆให้คนที่เขารักว่าเขารักได้นะคะ คนคนนี้นะคะ อยากจะบอกคุณว่า คุณคือที่รัก คุณคือกำลังใจ แล้วก็คุณเป็นความรักที่เขาแบบว่าอยากจะให้อยู่ในชีวิตตลอดไป เขาอยากบอกว่าเขาคิดถึง เขารัก เขารักคุณเพราะว่าคุณสวย คุณมีเสน่ห์สวยทั้งตัวและใจนะคะ